สวัสดีค่ะ เสื้อเชิ้ตนะคะ คุณลูกค้าเสื้อเชิ้ตกระดุมหน้าค่ะ ตัวเสื้อนะคะเป็นสีกรม ตัวเสื้อเป็นสีกรมท่านะคะ ตรงแต่งตรงนี้คุณลูกค้าแต่งตรงนี้นะคะ จะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ยาวๆแบบนี้เลย ลูกไม้สีขาวยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ริ้ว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 ตรงนี้จะเป็นลูกไม้นะคะสีอ่าลูกไม้สีขาวแขนยาวแบบนี้นะคะ แขนก็จะเป็น ห้าส่วนแบบนี้คุณลูกค้าแขนห้าส่วนแบบนี้เราสามารถพับแขนขึ้นมาได้นะคะ พับแขนขึ้นมาได้ ตรงคอเสื้อนะคะ ก็จะเป็นปกเชิ้ตเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นปกเชิ้ตแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋ากระเป๋าใช้งานได้จริง นะกระเป๋าใช้งานได้จริงใส่กุญแจใส่สตังค์ใส่อะไรได้ค่ะ แล้วก็มีปักน้องหมาน้อยน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้คุณลูกค้า ผ้านิ่มใส่สบายคุณลูกค้าตัวเสื้อเป็นสีกรมนะคะ คุณลูกค้านี่ เป็นผ้าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นผ้าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นผ้าเกาหลีนะคะ ผ้าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นผ้าเกาหลี ตัวนิ่มค่ะ ใส่สบายนะคะ ตัวเสื้อตรงนี้เป็นสีกรม ตรงนี้จะเป็นสีขาว ลากยาวๆแบบนี้เลย ดอกเล็กกับดอกใหญ่สลับกันแบบนี้นะคะ มีตั้งแต่ไซส์สามสิบแปดไปจนถึงไซส์สี่สิบแปดค่ะ เป็นผ้าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดไปจนถึงสี่สิบแปดราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ รุ่นนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท เราสามารถใส่แล้วก็พับแขนขึ้นแบบนี้นะคะ พับแขนขึ้นแบบนี้ได้ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เราสามารถพับแขนเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีอินทนูนะคะ อินทนูพับขึ้นให้ตรงนี้ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ ชอบก็ชอบก็ชอบก็พับ ไม่ชอบก็ปล่อยได้ คุมกันแดดได้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตสบายๆ เวลาเราไปไหนมาไหนสวยๆ แบบว่าอยากใส่เสื้อเชิ้ตสบายๆทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชิญได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถพับแขนขึ้นนะคะ ลูกค้าเราพับแขนขึ้นแล้วใส่สบายๆแบบนี้ ปกติแม่ค้าก็เป็นคนชอบชอบใส่เสื้อเชิ้ตนะคะ ปกติชอบใส่เสื้อเชิ้ตรุ่นนี้คือยี่ห้อนี้แม่ค้าใส่ประจำใส่สบายคุณลูกค้า บางทีเราไปเจอแบรนด์ดังๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนึงหลายพันนะคะ ใส่แล้วก็พอกันแหละ พอกันนะคะ อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้านะ แล้วเนี่ยค่ะ ใส่พอกันเนื้อผ้านะแบรนด์แบบ นะ ใส่แบบตัวละสามสี่พันอะไรเงี้ย มาใส่อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบพอกันนะคะเนี่ยใส่สบายๆเท่ๆแบบนี้คุณลูกค้า ท่านใดที่อยากได้เสื้อเชิ้ตนะ เชิญได้เลย เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อเชิ้ตริ้วลูกไม้ เสื้อเชิ้ตสีกรมริ้วเป็นลูกไม้ เสื้อเชิ้ตสีกรมเป็นริ้วแต่งริ้วลูกไม้นะ เสื้อเชิ้ตสีกรม เสื้อเชิ้ตสีกรมท่าแต่งริ้วลูกไม้นะคะ มีไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดไปจนถึงไซส์สี่สิบแปดราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ก็จะได้เป็นรุ่นนี้นะ เราไม่ต้องมีรหัสรหัสคุณลูกค้า อันนี้พวกเราคุยกันเองนะ <laughs> จะได้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดอยากได้เสื้อเชิ้ตนะคะเชิญได้เลย ใส่สบายคุณลูกค้า ใส่สบายใส่สวย บางทีเราแบบว่าเหมือนเราอยากไปไหนมาไหนสบายๆไงใช่ไหมอยากใส่เสื้อเชิ้ตสบายๆแบบว่าวันที่เราไม่มีงานวันเราแบบไปเที่ยวไปลำลองไปอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะเสื้อเชิ้ตอะสะดวกใส่เวลาเราจะไปไหนมาไหนสะดวกใส่นะคะเสื้อเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็กางเกงยีนเกาหลีคุณลูกค้าเอวสูงนะคะเป็นผ้ายืดผ้ายืดเกาหลีนะคะผ้ายืดเกาหลี เอวสูงนะคะเอวสูงนะใส่แล้วเก็บสะโพกเก็บเอวแบบนี้นะคะมีตั้งแต่ไซส์ยี่สิบแปดไปจนถึงไซส์สามสิบแปดราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะคะสำหรับขายาวนะคะขาห้าส่วนอ่าแปดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วก็หกร้อยเก้าสิบแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ขนาดนะคะแล้วแต่ขนาดเราจะได้ขาสั้นหกร้อยเก้าสิบก็สั้นก็ สั้นสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนขายาวมีนะคะลูกค้าท่านใดอยากได้กางเกงยีนหรืออยากใดๆเลยก็สอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้นะจ๊ะเพราะว่ากางเกงยีนอ่ะคือก็จะเป็นปักกับไม่ปักสีอ่อนสีซีดก็คือแล้วแต่บางทีนะคะเราไปอาจจะได้แบบว่าอยากได้แบบไหนบอกแม่ค้าส่งรูปให้ดูนะคะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะขอบคุณทุกๆหัวใจค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ